อง
สวัสดีครับ ผมแอดคาราบาวนะครับ เนื่องในโอกาสมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับ ได้ อยู่กับสังคมไทยมา 110 ปีนะครับ วันนี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจะมาชวนพ่อแม่พี่น้องทำความดีนะครับพอพูดถึงความดีแล้วบางคนคิดว่ามันอาจเป็นเรื่องยากที่จะทำนะครับ แต่ทำความชั่วนี่เรื่องง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วความดีทำง่ายครับ ยกตัวอย่างสมมติเรากินข้าวเหลือ แทนที่จะเอาไปเททิ้ง เราเอาไปให้นก หรือไปให้หมาให้แมวนะครับ ก็จะเป็นการทำความดีแล้วนะครับ นี่เป็นแค่ยกตัวอย่างเล็ก ๆนะครับ ทางมูลนิธิในครบรอบ 110 ปีเนี่ยนะครับ ก็เลยกำหนดนะครับ ให้ก่อตั้งเว็บไซต์ขึ้นมา ชื่อว่า www.ต้นไม้แห่งความดี.com นะครับ ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์เข้าไป แอดมินเข้าไปได้ แล้วก็ช่วยกันนะครับเล่า ประสบการณ์ในการทำความดีของท่านแต่ในแต่ละวันนะครับ โดยจำนวนตัวอักษรแค่ 150 คำเท่านั้นนะครับ เหมือนกับว่าเป็นใบโพธิ์เล็กๆนะครับ มาช่วยกันทำความดีเยอะๆนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นต้นโพที่เจริญงอกงามนะครับ เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาตินะครับ ช่วยกันเข้าไปนะครับใน Google ในเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์ความดีนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจร่วมกันที่จะทำความดีตลอดไปครับ แล้วพบกันใหม่ครับ